วันนี้เราจะมาพาทำผมซ้อนกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ มาเลยค่ะ เข้ามาเลยนะคะ ถ้ามันมีโฆษณาก็ขอโทษด้วยนะคะเออไม่มีนี่ นั้นเรามาดูกันนะคะ มา เดี๋ยวเราจะมานะคะ อ๋อมันเป็นนี้ไม่เป็นไรไปเปลี่ยนชุดเองก็ได้นะคะไม่ต้องห่วงนะคะ ไปเปลี่ยนชุดเองก็ได้นะทุกคน เปลี่ยนชุดเองก็ได้นะคะ โอ้ยวินวินวิน ว่าไปเป็นตัวผู้ชายเนาะนี่เนาะ แล้วก็จะผู้ชายมาหาผู้หญิงเนาะ นั่นแหละคนน้องมีผู้หญิงนี่นะ โอ้ยเดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนเอาคลิปไม่ก็นี่ก็ก่อน เฮ้ยไม่ใช่ให้อุ้มนี่ไม่ใช่ แล้วก็ลงไปตามภาษาวาร์ปนะคะนี่ นี่นะนี่คือเราออกมาแล้วเนาะ แล้วเราก็บินแล้วเราก็จะ คุยกับนางได้นะนี่อุ้มนาง เอาตรงกลับไปโอ้ว้าวบักดิทุกคนโอ้ว้าวบักดิ โอ้สมมติทุกคนดูสิสมมติเราเต้นรำนะเนี่ย โอ้ว้าวว้าว แล้วก็ ให้ผู้หญิงเนาะให้ผู้หญิงนี่เนาะเนี่ยตัวเป็นนางเอกนี่แหละ ไม่ใช่นี่เราไม่คุยเลย อุ้มใช่ไหมเนาะอุ้มแล้วเนาะ แล้วให้ตัวผู้ชายนี่เนาะ อุ้มคืนเนาะแล้วตัวผู้หญิงก็จะวางแขน ใช่ไหม เดี๋ยวเอาใหม่นะเดี๋ยวเอาใหม่แล้วเอาใหม่ก่อน อะไรเนี่ย เอาว่าทุกคนเราก็จะต้องเริ่มใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวนะ เราเริ่มใหม่แล้วนะคะนั่นเราเปลี่ยนชุดเหมือนเดิมนะคะทำเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะคะแต่เมื่อกี้เราลองไปต่อยเมื่อกี้เราว่าเป็นตัวผู้ชายไปต่อยตัวผู้หญิงเอา ผู้หญิงมาเพิ่มกำลังให้มันนะมันก็เก่งนะ นั่นเดี๋ยวเราออกไปเนาะโอ๊ยแตกเจ็บจังเลยโอ๊ยเจ็บ งั้นเดี๋ยวรอผู้ชายไปก่อนเนาะ ปั๊บเลยก็ได้ไม่เป็นไรนี่มาไปก็ได้ไม่ต้องสนนะคะ นี่เนาะ โอ้ยทุกคนถ้า ของทุกคนเป็นหลัวก็จะประมาณนี้ก็จะเป็นแบบนี้เหมือนเราเลย แล้วก็อุ้มเนาะแล้วก็ลากกลับขึ้นไป แล้วก็วางนางโอ้ว้าว สมมติว่าเราต้องอุ้มนางอีกแล้วก็ โอ้ เหมือนเดิมนะคะทุกคนมันก็จะไม่เหมือนเดิม นั้นเราก็จะให้ตัวนี้มันหยุดนะคะ มาค่ะ ให้ตัวผู้หญิงแล้วนี่มาเปลี่ยนชุดมันเลย แต่ชุดเป็นเด็กก็ได้นะคะ เอาชุดนี้ก็ได้ไม่ต้องห่วง แล้วก็อุ้มมันนะคะ แล้วก็ให้ผู้ชายเนี่ยมาอุ้มเนาะนี่ มันก็จะเวแขนออก มันก็จะเว เอ้าทำไมลงไม่ได้ นี่นะคะดีตัวผู้หญิงมันก็จะวีออกนี่เห็นไหมคะดีฉันคือหุ่นไล่กา แล้วก็ผู้ชายปะ ให้ผู้หญิงนั้นทิ้งอย่างนี้ แล้วก็จะอุ้มอย่างนี้ไปก่อนก็ได้ เราจะอุ้มอย่างนี้ไปด้วยก็ได้ไม่เป็นไร เอาไปเข้าไปในห้องด้วยก็ไม่เป็นไรนะคะ มันก็เป็นตอนปกติ เราน่าจะเหมือนหุ่นไล่กาแล้วใช่ไหมคะเนี่ย ทุกคนเรา มันตายแล้วใช่ไหมเนี่ยก่อน นั้นเรามา เปลี่ยนทรงผมกันเนาะ มันน่าจะเป็นโรซ่านะคะทุกคน ไม่ใช่การทำดูนะคะ นี่ค่ะโรซ่าค่ะทุกคน แล้วก็จะออกไปดูว่าทรงผมนี่ไงคะแล้วเราก็จะไปเปลี่ยนชุดแบบไหนก็ได้เราจะเป็นเจ้าหญิงก็ได้นะ โอ๊ยไม่ใช่ไม่ใช่ เพชรจะเป็นเจ้าหญิงนะจ๊ะ นี่ไงเจ้าหญิง ไม่ใช่เจ้าหญิงนี่ไงเจ้าหญิง ว้าวทุกคนประมาณนี้เราก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเข้ามาตรงเมนูแล้วก็เข้ามาโอ๊ยจะเปลี่ยนสีผมไม่ใช่ตรงนี้ นี่ค่ะเราจะเปลี่ยนสีเราก็ได้ส่วนพี่จะเอาเป็นสีฟ้านะเพราะพี่ชอบสีฟ้า ส่วนชุดเราจะเปลี่ยนก็ได้นะคะดิ อันนี้เป็นสีเขียวก็สวยดีนะ ถ้าเราจะได้มงกุฎเราก็ไม่ต้องห่วงเราก็มาเอาตรงนี้เดี๋ยว นี่ไงโอ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนั้น นี่ไง เราก็จะได้แบบนี้เลยสวยมาก โอ้โหโอ้ยผีว้ายผีผีช่วยด้วยช่วยด้วยผีผี แล้วก็จะได้ประมาณนี้สวยมากง่ายๆเลยค่ะทำโคตรจิ๊บเลยนั้นเราพามันไปกินอาหารกันเถอะ เราจะขโมยรถได้ไหม เบนเบนเบน รักมอไซค์ดีกว่าเจ้าหญิงรักมอไซค์ ไปเลยวู้วู้วู้ แล้วเราก็มีไม่เกี่ยวก็คือเจ้าหญิงนะคะแล้วก็ทำเป็นสุดๆนี้ ขี่มอเตอร์ไซค์คนเดียวก็ได้เพราะเราจะเป็นเจ้าหญิงใช่ไหมอันน่ะ ชนไปเลย ชนไปเลยนี่ถอยถอยถอย มันตกก็ช่างมัน ช่วยด้วยทุกคนช่วยด้วยช่วยด้วยไม่น่าพูดเลยทุกคนช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยทุกคนช่วยด้วยโอ้ยจะ โอ้ยกับ จะซื้อทุกอย่างเอาไหม ของเงินเต็มแล้วก็หนีสิคะ นี่ค่ะทุกคนนี่สวยมาก เหมาะกับเป็นเจ้าหญิงนะคะนี่ โอ้ยไปกดทำไมเนี่ย เราจะมากินมิโซะเจ้าหญิงกินมิโซะนะคะ ตัวสีสวยมากทุกคนอย่าลืมเอาไปทำกันนะคะเพียงเท่านี้นะคะบายค่ะบายขอให้กดติดตามเราเยอะๆนะ